หนูว่าเป็นเซลล์ฝ่ายขายอะพ่อ แต่งตัวนะสวยด้วย
ลุงบอกว่าเขาทำงานตำแหน่งอะไรนะครับ
เป็นพนักงานฝ่ายขาย
ไม่มีอ่ะมีแต่ชื่อออมแต่ว่าเป็นแม่บ้าน
พ่อมาได้ไง
ออม ทำไมหนูต้องโกหกพ่อด้วยล่ะลูก
ฮัลโหลพ่อ หนูได้งานแล้วนะ เป็นบริษัทใหญ่แถวลำลูกกาคลองสองอะพ่อ ถ้าพ่อนั่งบขสมานะ ตรงตีนสะพานอะจะเจอบริษัทใหญ่มาก แต่นั่นไม่ใช่บริษัทหนูนะพ่อ เข้าไปอีก50 เมตรอะก็จะเจอเลย สวยมากพ่อ ตำแหน่งเหรอพ่อ หนูว่าเป็นเซลล์ฝ่ายขายอะพ่อ แต่งตัวนะสวยด้วย โอ้ยพ่อ จะมาหาหนูเหรอ โอ้ยพ่อมาไม่ถูกหรอก เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวหนูอ่ะจะส่งเงินไปให้ เดือนแรกหนูให้ครึ่งนึงก่อนนะพ่อ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่อ่ะ จ้า ไม่ต้องเป็นห่วง พ่อ วันนี้เงียบเหงาจังเลยเนาะ ทั้งบริษัทมีเราอยู่สองคน
ใช่พนักงานเขาไปสัมมนาที่สระบุรีอะอาทิตย์หนึ่งแต่เห็นว่าบอสเขาไม่ได้ไปด้วยนะ
อืม ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งเราจะได้มีโอกาสไปสัมมนากับเขาบ้างหรือเปล่าเนาะ
โอ้โห เรามันพนักงานระดับล่างอย่าไปเพ้อฝันเลย
โห เออพี่เป็นรปภที่นี่นานหรือยังอะ
จะปีหนึ่งได้แล้วมั้งถามไม่เหรอ
เปล่า แค่อยากรู้ว่าพนักงานอย่างพวกเราอ่ะจะมีโอกาสได้โบนัสปะ
ไม่รู้เหมือนกันยังอยู่ไม่ครบปีเลยแต่ว่าเงินแตะเอียได้นะ2,000
โหตั้ง2,000แน่แสดงว่าบริษัทห่วงใยพนักงาน เออ ขอบใจนะพี่ เดี๋ยวหนูขึ้นไปเก็บขยะบนห้องบอสก่อน
เออไม่เป็นไรเราอยู่บริษัทเดียวกันอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไป
โขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตทำความสะอาดค่ะบอส สะดวกไหมคะ
ได้สิ ตามสบายเลย
ขอบคุณค่ะบอส
เออ พอดีเลย ผมมีอะไรจะให้คุณช่วยหน่อย
อะไรเหรอคะบอส
วันนี้พนักงานผมไม่อยู่เลย คุณช่วยตรวจเอกสารให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วหนูจะทำเป็นเหรอคะบอส
ไม่ยากหรอก มันมีแคตตาล็อกต้นฉบับอยู่ คุณก็ตรวจตามนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะให้พิเศษคุณด้วย
จริงเหรอคะบอส
จริงสิ
เอ๊ะ โทรศัพท์ลูกค้าเข้า พนักงานก็ไม่อยู่ด้วย จะรับดีไหมเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บริษัทวีคิสมายเอนจิเนียริ่ง รับสายค่ะ ฮะ จะซื้อแผงโซล่าเซลล์10 แผง อะไรนะคะ จะคำนวณอินเวอร์เตอร์
ไม่ต้องกลัว คุณมีข้อมูลอยู่ในมือ คุณจะไปกลัวอะไรล่ะ
แต่ออมไม่รู้เรื่องโซล่าเซลล์เลยนี่คะบอส แล้วลูกค้าเขาก็ถามเยอะมากๆเลยอะค่ะ ออมนี่สั่นไปหมดเลยค่ะบอส
ลูกค้าเขาไม่ใช่ปีศาจนะ เขาเอาเงินมาให้ เอางี้ ถ้าคุณขายได้ ผมจะให้ค่าคอมมิชชั่นคุณ
จริงเหรอคะบอส
จริงสิ
ออมจะพยายามค่ะ ถ้าแผงโซล่าเซลล์นะคะ ออมจะจัดเป็นชุดประหยัดให้เลยค่ะ ในชุดก็จะมีอินเวอร์เตอร์นะคะ แบตเตอรี่แล้วก็ switching ค่ะ พร้อมค่าติดตั้งของเซตนี้จะอยู่ที่ 125,000 บาทค่ะ อันนี้เป็นราคารวมค่าติดตั้งแล้วนะคะคุณลูกค้า สนใจไหมคะ ได้ค่ะ คุณลูกค้ารับนะคะ เดี๋ยวออมทำใบเสนอราคาให้นะคะ รบกวนขอชื่อลูกค้าหน่อยค่ะ คุณสมศักดิ์นะคะ ที่อยู่ด้วยค่ะ จังหวัดกรุงเทพนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวออมจัดส่งให้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไง วันนี้ขายได้กี่เจ้า
สามเจ้าค่ะบอส
โอ้ เป็นไง ยากไหม
ก็ไม่ยากนะคะ ตอนแรกอะออมนึกว่าเป็นเซลล์จะยากกว่านี้อีก ชิวๆค่ะบอส
เก่งมาก อันนี้ผมซื้อสเต็กมาฝาก ช้อนอยู่ในนี้นะ ผมเอามาให้แล้ว
ขอบคุณค่ะบอส
ครับ ตามสบายนะ ทานตรงนี้ได้เลย
ค่ะบอส โอ้โหสเต็กซะด้วย โทรบอกพ่อดีกว่า ฮัลโหลพ่อ เห็นในไลน์ที่หนูส่งไปให้ยัง เสียดายอ่ะพ่อเปิดกล้องไม่เป็น แล้วพ่อกินข้าวยัง พ่อ ชุดยูนิฟอร์มหนูสวยปะ จริงสิพ่อ ชุดหนูเอง ก็นั่งที่โต๊ะของหนูอ่ะโต๊ะประจำตำแหน่งอ่ะพ่อจ้าพ่อ งั้นเดี๋ยวออมกินสเต็กก่อนนะ รักษาสุขภาพด้วยนะพ่อ รักพ่อนะ
เอ๊ะ ใครมา ลูกค้าเหรอ
ใช่ป่ะนะ
เอ้า มาหาใครเหรอครับลุง จะมาซื้อแผงโซลาร์เซลล์เหรอครับ
ที่นี่ใช่บริษัทวีคิดสมาย เอนจิเนียริ่งหรือเปล่าลูก
อ๋อ ใช่ครับ แล้วลุงจะมาทำอะไรเหรอครับ
ลุงจะมาหาลูกสาว
ฮะ ลูกสาว
ใช่ใช่ ลูกสาวลุงอ่ะทำงานอยู่ที่นี่ โอ้ยบริษัทสวยมาก
ลุงพนักงานวันเนี้ยไม่มีใครเข้ามาทำงานหรอกลุงมาผิดออฟฟิศหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอก ลูกสาวลุงอ่ะมาทำงานที่นี่ ได้ไม่ถึงอาทิตย์หรอก ลุงอ่ะจะมาเซอร์ไพรส์เขา
ผมพูดจริงๆนะลุงที่เนี่ยไม่มีใครเขาอยู่หรอกมีแค่ผมแม่บ้านแล้วก็บอส ว่าแต่ลูกสาวลุงชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวผมค้นประวัติให้ก็ได้
ลูกสาวลุงอ่ะ ชื่อออม
ฮะ ออม ลุงบอกว่าเขาทำงานตำแหน่งอะไรนะครับ
เป็นพนักงานฝ่ายขาย
ไม่มีอ่ะมีแต่ชื่อออมแต่ว่าเป็นแม่บ้าน
เฮ้ยเขายังถ่ายรูปมาโชว์ลุงอยู่เลย
ลุงไม่เชื่อผมเหรอ เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเขาต้องเอาขยะลงมาทิ้ง นั่นไงลุงพูดไม่ทันขาดคำ
ออม
เอ้ย
ออม
พ่อ พ่อมาได้ไง
ออม ทำไมหนูต้องโกหกพ่อด้วยล่ะลูก
พ่อ หนู ไม่มีเจตนาจริงๆหนูกลัวพ่อจะเป็นห่วง พ่อจะอาย ที่หนูมาทำงานเป็นแม่บ้าน
ออม พ่อไม่เคยเสียใจไม่เคยอาย ที่หนูทำงานเป็นแม่บ้าน แต่พ่อเสียใจที่หนูโกหกพ่อ
เขาไม่ได้โกหกหรอกครับ ลูกลุงเขาเป็นพนักงานฝ่ายขายจริง
บอส
ๆนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปลูกสาวของลุง จะมาทำงานในตำแหน่งฝ่ายขายของบริษัทผมอย่างเต็มตัวครับ
บอส บอสคะแต่หนูไม่มีวุฒิการศึกษานะคะ
วุฒิการศึกษาสำคัญก็จริงแต่ที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือความขยันกระตือรือร้นและใฝ่ที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้สำหรับผมมันสามารถทดแทนวุฒิการศึกษาได้ ยินดีด้วยนะสำหรับตำแหน่งใหม่
ขอบคุณค่ะบอส พ่อ หนูไม่ได้โกหกพ่อ หนูได้เป็นพนักงานฝ่ายขายแล้วเย้
ดีใจด้วยนะลูก
จำไว้นะคะ คนเราอย่าอายกับเรื่องทำมาหากิน หรือดูถูกในอาชีพที่ตัวเองทำ เพราะถ้าอาชีพนั้นสุจริตทำให้เรามีกินมีใช้ มันก็ไม่มีอะไรน่าเสียใจหรือน่าอายที่ทำนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน